เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รายการเราพูดไปรอบนึงแต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะถึงการที่นักแสดงของไทยเนี่ยเราไปได้รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเลยนะคะจากรางวัลที่เรียกว่า Emmy Awards นะคะที่สหรัฐอเมริกาซึ่งอันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็น รางวัลนะคะที่เขาเรียกว่าให้กับภาพยนตร์แล้วก็หนังที่เรียกว่า International เนี่ยของผู้ผลิตนะคะที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้มีการตั้งรางวัลนี้ขึ้นมานะคะบอกว่าจะยกย่องผลงานรายการโทรทัศน์ผลงานโทรทัศน์ที่มีความเป็นเลิศซึ่งผลิตนอกประเทศ ก็จัดเป็นปีที่52แล้วด้วยนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ Emmy Award ใหญ่นั่นแหละนะคะการจัดที่มหานครนิวยอร์กนะคะเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเขาตั้งใจว่าจะเป็นเป้าหมายเพื่อให้มีการพัฒนานะคะในแวดวงอุตสาหกรรมในการผลิตหนังซีรีส์ต่างๆเหล่านี้ต้องบอกนะคุณกนิกาว่าตอนแรกเนี่ยที่ได้ เข้าชิงเนี่ยดิฉันก็เรียกว่า ถือว่าสุดยอดมากแล้วอะเพราะว่าไปดูหนังที่เป็นคู่แข่งเนี่ยมีทั้งจากเม็กซิโกนะคะสหราชอาณาจักรจากฝรั่งเศสนะคะแต่ในที่สุดแล้วนะคะนักแสดงของไทยก็สามารถคว้ารางวัลมาได้นะคะก็คือคุณชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งที่คนก็จะ เห็นชื่อออกมาว่าออกแบบไหมคุณกนิกาตอนแรกเขาก็บอกว่าออกแบบได้รางวัลระดับโลกเราทุกคนนึกว่าได้รางวัลสาขาออกแบบจริงๆไม่ใช่นะคะแต่เป็นดาราแสดงนำแต่ว่า
ค่ะ คุณออกแบบ บางคนเรียกครูรินนะยังคงจำชื่อจากเรื่องของฉลาดเกมโกงนะคะครูริน
ออกแบบ ถูกกำลังจะพูดเลยกำลังจะบอกว่าจริงๆเธอโด่งดังมาเนาะคุณกนิกาเนาะจากเรื่องฉลาดเกมโกงมาจาก
ใช่ค่ะ
บทบาทที่คนใช้คำว่าเป็นคนที่เล่นด้วยลูกตาน่ะแล้วก็การเคลื่อนไหวที่น้อยนะคะก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่แสดงน้อยแต่มากขอเล่าเรื่องของตัวคุณออกแบบนิดนึงแล้วกันนะคะที่ชื่อออกแบบนะว่าเพราะคุณพ่อทำงานสายนี้ค่ะ
อืม
ทำงานสายออกแบบเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้เธอได้ชื่อนี้นะคะแต่ประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นคือมีการพูดถึง ความรู้สึกของตัวละครเธอคือออยหรือเชฟออยนะคะที่รับช่วงต่อกิจการผัดซีอิ๊วข้างทางจากคุณพ่อถูกไหมแล้วก็
อืม
ผันตัวเองมาเป็นเชฟในทีม Hunger นะคะซึ่งก็เป็นทีมที่ต้องมาทดสอบแล้วก็จะต้องมาอยู่ในวงการที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะคะซึ่งบทบาทนี้นะคะทำให้เธอเนี่ยยังไงคะคุณกนิกาทำอาหารไม่เป็นต้องไปอยู่ร้านอาหารจริงๆอ่ะ แล้วกว่าจะได้รางวัลนี้มาต้องฝึกซ้อมทำอาหารแล้วก็ผักเนี่ยซื้อกลับไปซ้อมหั่นที่บ้าน นอกจากนี้ต้องออกกำลังกายด้วยนะเพราะว่าแหมเชฟเป็นไงฮะเวลาหยิบจับอุปกรณ์มันต้องคล่องแคล่วใช่ไหมคุณกนิกาแล้วก็
ใช่ค่ะ
คิ้วก็ต้องสละคิ้วตัวเองเพราะว่าในบทเนี่ยมันจะต้องโดนไฟ ตอนเรียนผัดผักบุ้งนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเห็นนักแสดงไทยรุ่นใหม่ๆเนี่ยเธอบอกโอ้โหร้องไห้แล้วร้องไห้อีกนะกว่าจะได้ เรียกว่าฝ่าฟันบทนี้มาได้เพราะว่าเวลาคนไทยเนี่ยบางครั้งเราชอบวิพากษ์วิจารณ์ตัวละครหนังไทยนะคุณกนิกาบอกโอ้โหนางเอกเนี่ยจะนอนเนี่ยยังแต่งหน้าทาปากครบเลยคือความสมจริงมันน้อยบ้างอะไรบ้างก็มีการแบบล้อหนังไทยกันอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าหนังไทยรุ่นใหม่ๆเนี่ยทั้งบทนะคะแล้วก็การแสดงของนักแสดงเนี่ยคือทุ่มเทเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดมากขึ้นทุกทีทุกทีคือที่แบบว่าต้องลดน้ำหนักตัวเองเพิ่มน้ำหนักตัวเองที 10-20 โลต้องไปฝังตัวเหมือนคือดิฉันเนี่ยจะชอบเดนนี่เดลูอิสมากนะคะก็
อืม
เขาก็จะเป็นคนสไตล์นี้เลยนะคุณกนิกาคือแบบว่าต้องทุ่มตัวลงไปอยู่ในบทที่ตัวเองจะเล่นจนอินนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนิดหนึ่งนะคะในฉาก Hunger ที่เธอได้รับรางวัลมาให้คนไทยภาคภูมิใจนะคะ เป็นเสียงนะคะของ ภาพยนตร์ในทีม Hunger นี่เองนะรบกวนข้างในช่วยเปิดเสียงนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น teaser นะคะ
จะเป็นเชฟ ต้องมีแรงผลักดันมากกว่านั้น
ฝีมือขนาดเนี้ย น่าจะอยู่ในที่ที่เหมาะกว่านี้นะ
ทำไมถึงอยากมาทำกับฮังเกอร์
อยากพิเศษกว่าคนทั่วไป
วากิว A5
นี่
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการหั่นที่บางพอดี
ขอบคุณข้างในนะคะขออนุญาตปิดเสียงได้เลยค่ะ เสียงของคุณออกแบบเนาะเชฟออยคุณกนิกาได้ดูแล้วไหมคะ นิ่งๆเนาะ
ดู คุณสังมาดิฉันพบว่าดิฉันดูหนังของน้องออกแบบเกือบทุกเรื่องเลยนะผ่านไปแค่เรื่องเดียวเองมึงไม่น่าเชื่อแต่ว่าเธอเป็นคนที่มีการแสดงอย่างที่คุณสังมาบอกนี่แหละน้อยแต่มากแล้วก็พัฒนาการเนี่ยคือขึ้นแบบพรวดพราดเลยนะคะอืม
นี่ฮะ นะคะ ใช่ค่ะก็ตอนแรกเธอก็แบบว่าพอรู้ว่าได้รับการเสนอนะคะ ได้รับรางวัลเนี่ยก็จริงๆเธอเข้าวงการตั้งแต่อายุ15แล้วล่ะนะคะแล้วก็หนังเรื่องแรกเรื่อง Thank you for sharing นะคะของคุณเต๋อนวพลนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าต่อมารับบทลินฉลาดเกมโกงเนาะซึ่งก็ได้รางวัลหลายรางวัลอยู่นะคะบอกว่า
ค่ะ อืม
ประเด็นคืออย่างนี้บอกว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่ในฐานะนักแสดงนะที่แสดงผ่านสายตาท่าทางแล้วก็ทำให้เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้มีความกล้ามีสมองควบคุม การจัดการทุกขั้นตอนของเกมโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นหมายถึงว่าการสะท้อนออกมาในตัวละครเนาะแล้วก็ การรับบทครั้งนี้ผู้กำกับก็ ชื่นชมตรงนี้แหละค่ะแต่ตอนที่เธอได้รับรางวัลเนี่ยน่าสนใจเอาแค่เสนอชื่อก่อนคุณกนิกาตอนเสนอชื่อเนี่ยใน Instagram ของเธอบอกว่า รู้สึกเหมือนกับความฝันนะคะ เหมือนกับเป็นความฝันที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเธอก็บอกว่า ขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจมากแล้วเพราะว่าทุกคนทีมงานเนี่ยทุ่มเทมากๆอย่างที่บอกเธอไม่คิดว่าจะไปชนะประเทศใหญ่ๆได้นะคะแล้วก็ปรากฏว่าสามารถทำได้นะคะเป็นคนไทยคนแรกได้คว้ารางวัลนะคะโดยหลังจากได้รับรางวัลแล้วเนี่ยก็ฉันก็ไปดู Instagram เธออีกทีหนึ่งเธอก็บอกว่าโอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณที่เชื่อมั่นนะคะที่เชื่อว่าเธอจะทำมันได้แน่ๆแล้วก็ขอบคุณเชฟทุกคนด้วยนะคะก็อันนี้เป็นสิ่งที่ บรรดานักวิจารณ์เนี่ยก็ชื่นชมภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้กันมามากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นเหมือนสิ่งที่เรา เคยพูดกันบ่อยๆนะคุณกนิกาว่าเราอยากเห็นซอฟต์พาวเวอร์หนังไทยไประดับเกาหลีบ้างนะคะดิฉันก็เคยฟัง คุณเจ้ยอภิชาตพงศ์อ่ะคุณกนิกาที่ได้รับรางวัลคานส์เนี่ยเขาเคยบอกว่า
ค่ะ
หนังเขาเนี่ยมาฉายเมืองไทยอ่ะคนดูไม่รู้เรื่องบ่นบอกดูแล้วไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ย คนดูเนี่ยออกมาแล้วแบบอินมากเพราะว่ามันจะสื่อสารเรื่องที่เป็นสากล
อือหือ
ในอย่างเช่นในเรื่อง Hunger เนี่ย มันก็สะท้อนเนาะคุณกนิกาดูแล้วก็จะเห็นเรื่องแบบ
ค่ะ
การซ่อนในเรื่องสังคมไทยก็มีเนาะ การ แน่นอนเรื่องอาหารเนี่ยมันก็เป็นวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะแล้วมันก็ ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เนี่ยแหละมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วมันก็มีมุมแง่มุมที่ไม่ได้ทำเฉพาะแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ วัฒนธรรมแบบสวยงามอย่างเดียวคือเหมือนเกาหลีเขากล้าพูดพาราไซของเขาตีแผ่สังคมที่ไม่เท่าเทียมของเขาเพราะฉะนั้น
อืม
สังเกตได้ว่าถ้าหนังไทยจะไประดับสากลเนี่ยก็คือต้องกล้าเล่ากล้าพูดในสิ่งที่เป็นแก่นของสังคมแล้วก็ไปเชื่อมกับความเป็นสากลที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยเขาทัชได้อย่างเช่นเรื่องนี้มันพูดถึงความหลากหลายนะคะพลังของการทำครัวการสร้างสรรค์เมนูอาหารความมนุษย์ที่หิวกระหายอะค่ะ ของผู้คนที่แบบว่าโอ้โหเงินตัวเองก็รวยจะแย่แล้วตัวละครบางตัวนะคุณกนิกา โอ้โหรวยจะแย่แล้วนะคะหรือคุณไม่ได้หิวเลยน่ะแต่ว่าคุณทำอาหารคุณบริโภคอาหารเพื่ออะไรนะคะเอาเข้าจริงแล้วสุดท้ายคุณรวยแค่ไหนอาหารดีแค่ไหนสู้ผัดซีอิ๊วธรรมดาธรรมดาไม่ได้เลยอย่างคุณกนิกานี่ชอบอะไรในแก่นเรื่องนี้คะ
เน้นชอบเรื่องการใช้อำนาจ การใช้อำนาจการกดทับนะคะ
อืม อืม อ่าฮะ
การตอบโต้กับอำนาจนั้นแล้วก็รวมถึงการฉีกหน้ากากอย่างที่คุณสังกมาบอกอ่ะคนรวยอ่ะบางทีไม่ได้หิวกระหายหรือไม่ได้กินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่กินเพื่อเสริมสถานะแล้วก็มันก็ดูเฟกอ่ะ
อืม ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แต่พูดจริงๆนะดิฉันคุยกับนักศึกษาที่เรียนอยู่ปัจจุบันเนี่ยอ่ะก็มีการพูดเรื่องบทยังได้อีกนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวที่น่าสนใจมากๆของหนังไทยที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เราไปสู่สากลค่ะคุณกนิกา
ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะและนี่ก็เป็น World Update เช้านี้ค่ะ